สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็ <coughs> ครูก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับ มาแบ่งปันความรู้กัน วันนี้เราจะ ทำ E Book จากสมาร์ทโฟน หรือโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone นะครับ สามารถทำได้หมด E Book คืออะไรครับ E Book คือ E คืออิเล็กทรอนิกส์ Book ก็คือหนังสือนะครับ เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ปกติแล้วเราก็จะทำผ่าน พี ซี คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากโทรศัพท์ให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ มอบประสบการณ์ก็คือเราแลกเปลี่ยนกันเรียนรู้กันนะครับ ก็วันนี้เราจะสร้าง E Book นะครับจาก สมาร์ทโฟน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ เบื้องต้นก็ก่อนอื่นเราต้องสร้างงานขึ้นมาก่อน สร้างงานที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อน เราสร้างงานจากอะไรครับ Canva ครับ เราก็จะเข้า Canva Canva เป็นเทมเพลตที่ง่ายที่สุดณตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องสร้างงาน สร้างหนังสือ สร้างงานที่เราจะทำไง E Book นะครับ ก็คือไปสร้างงานที่ Canva ก่อน Canva ลองดูนะครับ Canva Canva เป็นเทมเพลตที่มีให้เราเลือกใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเลือกรูปแบบก่อน ก่อนอื่นเราสร้างงานก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างงานสักประมาณ ห้าหกหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ก็ก็ไปเลือกจริงๆก็ไปเลือกเลือกงานได้เลย นะครับ เลือกงานใน เนี่ยสมมติผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมยกตัวอย่างงานมาก่อน ผมจะเพิ่มหน้าไปเรื่อย นะครับ เพิ่มหน้าไปเรื่อย สมมุติว่าเราสร้างงานนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เราจะสร้างงาน เนี่ยเราแก้ไขงานได้ตลอดเลยนะ อ่าสร้างไว้สักสิบหน้าก่อนแล้วกันนะครับ เพิ่มหน้าไปเรื่อย นะครับ อันนี้คือเป็นแพลตฟอร์มที่มีมาให้อยู่แล้ว นะครับ เราเพิ่มหน้าไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ให้ได้ทั้งหมดประมาณสักสิบหน้าก่อนแล้วกัน โอเคเหลืออีกหน้าหนึ่งครับ โอเคครับ สมมุติว่าเราสร้างงาน เป็นงานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหนังสือที่เราจะให้ความรู้เป็นงานของเราเองเราจริงๆเราสามารถไปแก้ไขได้เห็นไหมครับอันนี้เราจะไม่พูดถึงการแก้ไขนะครับ สมมุติว่าเราสร้างงานของเรามาแล้วทั้งหมดสิบหน้า คราวนี้เราต้องอัปโหลดไฟล์ให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อน นะครับ ก็ไปกดแชร์นะครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็ตรงนี้จะมีให้เลือกนะครับ เป็นไฟล์ JPEG เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ตัวนี้เราให้เลือกเป็นไฟล์มาตรฐานเป็น พี ดี เอฟ นะครับ เมื่อเราเลือกไฟล์แล้วเราก็กดดาวน์โหลด คราวนี้เครื่องก็จะถามว่าเราจะเอางานของเราเนี่ยไปเก็บไว้ตรงไหน นะครับ เราก็เลือกไปที่ไฟล์ สักครู่นะครับ เครื่องกำลังจะประมวลผล นะครับ ตอนนี้มันมีทั้งหมด สิบ หน้านะครับ จริงๆแล้วเป็นงานที่เราสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นอ่าเป็นหลักสูตรเพิ่มเติมที่เราจะใช้สอนนักเรียนชั้นป ห้า และป หก นะครับ การสร้าง E Book แบบง่ายๆ โดยที่ว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือของเราก็สามารถสร้าง E Book ได้ นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับกำลังเตรียมดีไซน์อยู่ ใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราพยายามจะ รวบรัดเวลาอ่าโอเคมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะบันทึกไปในไฟล์ อ่าผมแก้ชื่อก่อน test test ห้าแล้วกัน โอเค เสร็จสิ้น กดบันทึกครับ โอเค งานของเราตัวนี้ เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกจาก Canva นะครับ เราก็ไปเข้า Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่าคำนี้เลยครับ AnyFlip ตามนี้เลยครับ AnyFlip ebook คำแรกนี่เลยนะครับ ก็พิมพ์เข้าไป ครับตัวแรกเลยนะครับ อันแรกเลยกดเข้าไปเลยครับ เบื้องต้นคือตอนนี้ผมได้ sign in เข้าไปแล้วนะครับ คือต้อง sign in ก่อนให้เป็นอ่าเป็นของตัวเองก่อนนะครับแต่เห็นไหมครับก้านกล้วย นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้เลยครับ Quick Upload เลย เสร็จปั๊บก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เราต้องใส่รายละเอียดก่อน นะครับเอาผมใส่รายละเอียดก่อน ต้องต้องพิมพ์นะฮะอันนี้อันนี้ต้องพิมพ์ด้วย อ่า test ผมใช้คำว่า test นะครับ test อ่าใน keyword ก็ งานทดลอง โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปกดที่ upload your พี ดี เอฟ คราวนี้ก็จะถามเรานะครับว่างานของเรามันอยู่ไหน รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องอันนี้อยู่นะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง สามสิบเมตร สำหรับข้างล่างนี้ครับก็คือเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมทำมาเมื่อวานนะครับ รอสักครู่นะฮะ เครื่องก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็กดไปหนึ่งทีโอเค โอเคครับ ตัวนี้เครื่องก็เริ่มประมวลผลเล็กน้อยนะครับ ประมวลผลเล็กน้อย ตัวนี้มันมีสิบหน้า นะครับ วันนี้เป็น E Book นะครับ E Book คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ เครื่องก็จะประมวลผล แต่ว่านี่ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันไม่เต็มหน้าครับ ถ้ามันไม่เต็มหน้านะครับ แต่ว่าเราก็สามารถจริงๆเราทำแบบนี้ใน ในคอมพิวเตอร์ได้ แต่ว่าในเมื่อนักเรียนมีโทรศัพท์มือถือแล้ว เราก็อาจจะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ การสร้าง E Book จากโทรศัพท์มือถือง่ายๆครับ ง่ายๆง่ายมากเลย เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ช่วงนี้มันก็จะประมวลผลอยู่ นะครับ ถามว่ามันยากไหมมันก็มันก็ยากตอนที่เริ่มต้นที่เราเรียนรู้นะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ลองเข้าใจและสัมผัสมันลองเปิดใจให้กับมันเราคิดว่ามันจะทำงานอย่างง่ายง่ายมากครับ อาจจะมีขั้นตอนซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ เป็นหลักสูตรเพิ่มเติมที่เราจะใช้สอนป ห้า และป หก รอสักครู่นะครับมาแล้วนะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะ ครับ อันนี้คลิปนะครับก่อนอื่นเราต้องสร้างงานที่ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อนเป็นหน้าหน้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นหน้าเอกสารก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เข้ามาเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ AnyClip เสร็จแล้วครับผม อ่าอ่านี่รอแป๊บหนึ่งครูกล้วยกำลังเขียนอยู่นะครับเขากำลังเขียนอยู่ ใช้เวลานิดนึงนะครับตอนนี้มันกำลัง convert อยู่ ถ้าเราทำหน้าเอกสารยิ่งเยอะนะครับอ่าเครื่องก็จะประมวลผล ใช้เวลาพอสมควรอ้าวมาแล้วมาแล้วอ่าลองดูครับ อันนี้ไงครับที่ว่าเราสร้างงานเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับมาหมดแล้วอ่าโอเคไปเลยครับตรงนี้ มาแล้วครับหน้านี้ครับเทส อันนี้นะครับอ่าลองกดกดแชร์ดูครับ นี้เราได้งานแล้วนะครับ เราสามารถ อ่ามาเปิดดูทีครับ เรามาเปิดดูทีนะเห็นไหมครับว่างานที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นลักษณะของ E-book เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับว่ามันง่ายแต่ว่ามันต้องลองใช้เวลา นิดนึงนะครับ คราวนี้วิธีการส่งออก ออกยังไง วิธีการส่งออกนะครับก็มันจะมีแชร์ตรงนี้นะครับเห็นสังเกตว่าจะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาด้วยเราสามารถเอา คิว อาร์ code ตรงนี้ส่งให้ คนอื่นเอาไปเปิดดูต่อนะครับหรือเราจะไปลิงก์ไปใน อ่า Facebook ไป Twitter หรืออย่างอื่นส่งไปใน ไลน์ ก็ได้ นะครับส่งไปใน ไลน์ มันมีมันมีให้เลือกเยอะเลยครับเห็นไหมครับว่า เนี่ยมันมีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะเลยว่าเราจะส่งไปในไหน นะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ครับไม่ยากเลยนะครับลองเอาไปเอาไปทำดูนะครับคือก็เดินออกแบบใน Canva ก่อนแล้วก็บันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ไปเข้าเว็บไซต์ AnyClip Any AnyClip อ่า ebook แล้วก็อัปโหลดงานเข้ามาแค่นี้เองครับการทำ e-book กับสมาร์ทโฟน นะครับลองไปทำกันดูนะครับโอเคในคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ